ยำสุพรรณมัจฉานะคะ
ยำธรรมชา
ใช่ยำสุพรรณมัจฉาก็คือเราเอาปลาสลิดนะคะ ก็คือขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันค่ะ เราก็เอานำมาย่างไฟนะคะ ให้หอมย่างไฟแล้วก็เอามาแกะเนื้อ แกะเนื้อเสร็จแล้วเราก็เอามาโขลกนะคะ แล้วเราก็ไปทอดให้เขาฟู ลักษณะคล้ายถ้าเกิดพี่ๆเคยทานปลาดุกฟูเนาะก็จะคล้ายๆกันแต่ของเราเป็นปลาสลิดนะคะผ่านการย่างมาแล้วเขาก็จะหอมหอมอะค่ะ แล้วก็เอ่อทานคู่กับเห็ดนะคะเห็ดสไลด์บางๆ เอาไปย่างเหมือนกันค่ะอ่าข้างในก็จะมีมะละกอเป็นเป็นมะละกอดิบนะคะ ฝานบางๆ อยู่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะค่ะ เวลาทานเราก็ทานคู่กับอ่าน้ำยำค่ะ น้ำยำของเขาค่ะ น้ำยำก็จะเป็นสูตรเฉพาะของของตัวของเขาเลย
มีส่วนผสมอะไรบ้างน้ำยำ
น้ำยำส่วนผสมก็จะมีอ่าน้ำส้มสายชูหมักนะคะ แล้วก็มีอ่าน้ำมันมะกอก หรือเราเราจะสามารถทดแทนกันด้วยน้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ ก็คือจะเป็นออกแนวแบบฝรั่งฝรั่งนิดนึงนิดนึงนะคะ แต่เราจะใส่ไม่ได้มากนะคะ ไม่ได้เลี่ยนค่ะ บีบด้วยมะนาวมะนาวสดๆของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ บีบมะนาวตัดเลี่ยนลงไป แล้วก็มีเกลือมีน้ำตาลทรายแดง เราต้องไปเคี่ยวก่อนนะคะ ทุกอย่างต้องสุกหมดนะคะ อาหารแม้กระทั่งดอกไม้ที่ที่แต่งจานนะคะ ทุกอย่างกินได้นะคะ
คือคือมีมีมีหลักของเชฟพึกว่าทุกอย่างที่ในจานเนี่ยต้องทานได้นะครับ
ลืมฝา
อร่อยไหมครับคุณพี่
ได้
ถ้าแห้งไปผสมได้นะ มันจะออกสไตล์เหมือนปลาดุกฟูมันประมาณทีนึง
ยาย
น้ำชาอุ้ยปลาปลาลงไป ว่ายน้ำ
เอาเอา
แล้วน้ำจิ้มช่วยออกมาใช่ไหม